ไฟลุกท่วมกระทะเลยนะครับ <laughs> เออได้เห็นลีลาการทำนะสุดยอดมากครับ นี่ฮะ
หอยพันธุ์นี้มันจะมันคือหอยชิลีของชิลีค่ะ
เป็นหอยที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ลงกระทะไปเลย
หม้อของเราก็จะผัดแค่พอสลบอะค่ะ
เป็นผัดไทยเส้นจันทร์สูตรโบราณนะฮะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านการดาผัดไทยหอยทอดนะครับพิกัดที่ตลาดโต้รุ่งหมอสาโรจน์นะฮะ ร้านนี้ลูกค้ารุมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ
อันนี้ของพี่เขา แล้วก็ต่อไปผัดไทยใช่ปะ ผัดไทยนี่ค่ะ
มีผัดไทยแล้วก็มีหอยทอดนะฮะร้านเด็ดเลยนะครับร้านนี้ ลูกค้ารุมเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับตอนนี้
เป็นบาง อันนี้หอยทอดค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับกล่องนี้
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย น้องแมวผักนี่หว่า
อันนี้เป็นผัดไทยนะทุกคนนะครับอันนี้คือเราจะผัดกล่องต่อกล่องเลยใช่ไหมครับ
กล่องต่อกล่องค่ะลูกค้าเอ้ยพี่
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นอะไรนะครับตอนนี้
อันนี้ของเส้นจันทร์ค่ะ
เส้นจันทร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ราคาของเราจะมีกี่อย่างนะครับ ห้าสิบอย่างอ่าห้าสิบบาทนะ
ห้าสิบบาททุกอย่างเลยค่ะถ้าพิเศษหกสิบ
อ๋อครับผม อันนี้เป็นผัดไทยเส้นจันทร์เลยนะทุกคนนะ
ใช่ค่ะ เส้นจันทร์ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งนะเป็นกุ้งสดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขายดีมากนะครับร้านนี้ เขาจะผัดกล่องต่อกล่องเลยนะทุกคนนะครับ
เอาเอากล่องประกอบ
อันนี้ธรรมดานะฮะอันนี้
ใช่
ราคา
อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำผัดนะคะ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
ห้าสิบบาท อ๋อยังไม่เสร็จนะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้ใส่น้ำผัด
อ๋อนะฮะ
อันนี้ของน้องหอยใช่ไหม
ผัดไทยรวม
ใช่
ไฟลุกท่วมกระทะเลยนะครับ <laughs> ให้เห็นลีลาการทำนะสุดยอดมากครับ
มีลูกค้าเยอะค่ะ
มาพร้อมกันค่ะ พอมามาพร้อมกันแล้วก็เลย
นี่คือ ผัดไวขั้นเทพเลยนะครับ
เขาเคยทำโรงแรม
อ๋อครับอันนี้คือเป็นอดีตเชฟโรงแรมนะครับ
เขาอยู่โรงแรม
ครับผมโอ้โห มาขายนานหรือยังครับเชฟ
สองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่าแล้วนะ
อันนี้ของพี่จากเพจไหนคะเนี่ย
อ่าตะลอนถ่ายคลิปครับ YouTube นะครับ
อ๋อ โอเค
ครับผม นี่ฮะอันนี้จะเป็นน้ำ
น้ำโลค่ะ
น้ำอะไรนะครับ
เป็นน้ำผัดไทยอะค่ะ
น้ำผัดไทยนะ
เราทำเป็นน้ำโลของเราสูตรของเราเป็นสูตรโบราณค่ะ
อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสีสันนะฮะทุกคนนะครับน่ากินมากนะฮะ
นี่ของทะเล ทะเลนะ
ผมขอดูหน่อยครับ
จ้าอันนี้ไม่ใส่ผัก
นะฮะ อันนี้ไม่ใส่ผักนะ
จ้า
ราคาห้าสิบบาทนะ โอ้ผัดไวมากครับเชฟ นี่นะฮะ
อันนี้ก็ไม่ใส่ผักเหมือนกันนี้เป็นกุ้งอย่างเดียว
อันนี้ก็ไม่ใส่ผักนะครับ
ไม่ใช่ผักนะ ไม่ตังเลย
น้ำมัน
ตอกไปตอกมาเสามีการฝึกได้ไหมเนี่ย
อะ
ตอกไข่ทุกวันเสาฝึก
หนูยังตอบไม่ได้เลย
มีบุบนะ
มีเหรียญสิบหญิงมีเหรียญสิบไหมลูก
ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรครับตอนนี้
ทำหอยทอดค่ะ
อันนี้เป็นหอยทอดนะฮะ
ใช่ค่ะ หอยทอดเราจะไข่ฟองนึงแล้วก็แป้งนิดเดียวค่ะแต่ว่าเราจะใช้น้ำมันท่วมๆทอดให้กรอบคล้ายๆไข่เจียวกรอบอะค่ะ
ครับผม ครับผม นะฮะ เป็นหอยทอดนะฮะ คือทุกอย่างนี่คือจะทำกระทะต่อกระทะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ เราจะไม่ เราจะไม่ทำทีเดียวค่ะ
ครับผมนี่นะครับ
บ้าไม่ค่อยกรอบเนาะ
หมดแล้วใช่ไหมลูก
หมดแล้วของพี่เขาคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวทำใส่กล่องไว้ก่อน
ทุกอย่างนี่คือเป็นสูตรเฉพาะทางร้านเขาเลยนะครับ
อันนี้สูตรคิดค้นกันเองค่ะ
ที่คนเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะคิดกันเองกับเพื่อน
ครับผม ครับ
อ๋อ
แม่เอาพริกเครื่องปรุงให้แกไปด้วยแล้ว อุ้ยระวังนะคะ
อ๋อเขาจะเอามา เสด็จน้ำมันแบบนี้ก่อนนะ
จะได้ไม่อมน้ำมัน
ครับผม โอ้โห
ไม่เอาถุงมากโอเค
ผมบอกนะเมื่อกี้ ไฟท่วมกระทะเลยนะครับ <laughs> สุดยอดมาก
ขายดี ขายดีทั้งตลอดยันเลิกเรียนนะ
ครับผม นี่ลูกค้าประจำเลยไหมครับเนี่ย
แกมาซื้อบ่อยอยู่ค่ะ
มาบ่อยไหมครับ
กินบ่อย
กินบ่อยเลยนะครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยจ้ะ
อร่อยเลยนะฮะวันนี้สั่งอะไรไปตัวนี้เลยไหม
สั่งหอยทอดจ้ะ
ครับผมนี่นะฮะ
เดี๋ยว
ราคาเท่าไหร่ครับเชฟ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทนะครับ
จ้า
ในคอ เอาถั่วงอกมาเติมให้หน่อย
แล้วไม่ไม่ทานมั้งเหรอ
ครับผม
ทานไหมลองสั่งมาทาน
ครับผมเดี๋ยวต้องสั่งครับ
สั่งสั่งไหมคะทั้งสองกล่อง
น้องถั่วงอกมาใส่เขาหน่อย
อันนี้ เป็นหอยทอดนะครับ หอยทอดนี่เชฟเขาจะใส่น้ำมันเยอะนะครับ ให้มันกรอบๆใช่ไหมครับเชฟเชฟ
ใช่ค่ะใช่
มีไข่แล้วครับ น้ำข้าวเผาเป็นอะไรนะครับ
อ่าเป็นแป้งหอยทอดค่ะ
แป้งหอยทอดนะฮะ
ใช่ค่ะ ไอ้นี่เขาไปไหนวะ ช้อนเขาไปไหนนะช้อนมันหน่อย
นี่นะที่เห็นในกระปุกนี้ก็จะเป็นน้ำ
น้ำผัดไทยค่ะ
น้ำผัดไทยนะครับ ตอนนี้เชฟกำลังทำ หอยทอดนะฮะ โอ้หอยตัวอ้วนมากครับเชฟ <laughs> นี่ฮะ
หอยพันธุ์นี้มันจะมันคือหอยชิลีของชิลีค่ะ
เป็นหอยขี้เลียนะ
ใช่ค่ะ
ลงกระทะไปเลย
แล้วก็ผัดไทยหมูใช่ไหมคะ
ใช้ใช้ไฟแรงนะทำแป๊บเดียวนะครับ
ถ้าเราใช้ไฟอ่อนมันจะนิ่มค่ะมันจะไม่ค่อยกรอบ
อืมฮะ อันนี้คือเป็นสูตรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไป พักน้ำมันนะครับไม่ได้ว่าให้น้ำมันหมดนะ
ถั่วงอกของเราก็จะผัดแค่พอสลบอะค่ะ
อ๋อ ถั่วงอกนะครับ ผัดแค่พออะไรนะครับ
แค่พอสลบอะค่ะแค่โดนไฟให้พอมันสลบสลบ
พอสลบ อืมฮะ
มันจะคงความกรอบของมันไว้ค่ะ
อ๋อครับผมนี่คือเป็นเทคนิค
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณเชฟมากครับบอกหมดเลย <laughs> ใจดีมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้เชฟก็จะทำเป็นผัดไทยนะฮะทุกคนนะ เป็นผัดไทยเส้นจันทร์สูตรโบราณนะฮะ ทีเด็ดทางร้านเราก็จะเป็นสูตรน้ำ
น้ำโลของเราเรา
น้ำโลเป็นน้ำผัดไทยของเป็นสูตรพิเศษทางร้านนะครับทุกคนนะครับ
ทำสูตรพิเศษใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับที่ตลาดโมซาโรดนะฮะ
อะไรอะ ตัวกุ้งเราจะใส่ทีหลังเพราะว่าเอาแค่มันสะดุ้งอะค่ะไม่ให้มันสุกมากถ้าสุกมากมันจะ overcook นิดนึงอะค่ะ
อืมฮะ คือพอสะดุ้งพอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแค่พอแบบ
ไม่ให้มันสุกมาก
ใช่ค่ะให้มันแดงๆออกแดงๆขาวๆหน่อย
อ๋อครับผม
พอใส่น้ำผัดผัดผักลงไปมันก็จะพอดีค่ะ
ครับผม จะเป็น เทคนิคที่หลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ นี่คืออดีตเชฟโรงแรมบอกหมดเลยนะครับ
อืม
ใจดีไม่หวงวิชานะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่ลงไปแล้วนะครับน้ำผัดไทย
โอเค
โอเคนะครับพี่น้ำฝนขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครับผม ร้านกันดา ผัดไทยหอยทอดนะครับที่ตลาดมอสาโรจน์นะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม